One News ตรงไปตรงมา
พูดถึงเรื่องภัยแล้งนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจซึ่งจะหารือถึงมาตรการการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะครับรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับคุณวิลาสินีคุณพิชาพัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมจัดหาเครื่องขุดเจาะน้ำบาดาลอีก500เครื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ไปครับเลยครับ
ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อรับทราบรายงานสถานการณ์ภัยแล้งและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยแล้งโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันแถลงข่าวกำหนดแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบตั้งแต่การพยากรณ์ปริมาณฝนในรอบ 6 เดือนน้ำในเขื่อนการใช้น้ำอุปโภคบริโภคและการใช้น้ำผลักดันน้ำทะเลนะครับ ทั้งนี้ที่ประชุมครม.เศรษฐกิจได้กำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะชาวนาที่ปลูกข้าวนาปีพื้นที่เสี่ยง 800,000 ไร่จากทั้งหมด 3,440,000 ไร่ โดยใช้งบกลางปี 2558 วงเงิน 51 ล้านบาทจัดหาเครื่องขุดเจาะน้ำบาดาลอีก 500 เครื่องเพื่อดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยแล้ง ขณะเดียวกันกรมชลประทานจะจ้างงานชาวบ้านในพื้นที่เพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยครับ และในช่วงเย็นวันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากนายกรัฐมนตรีจะจัดงานเลี้ยงและมอบเงินรางวัลให้แก่ฮีโร่นักกีฬาซีเกมและคณะผู้ฝึกสอนเนื่องจากไทยเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ครับคุณวิลาสินีคุณพิชาพัฒน์ครับ
ครับขอบคุณคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะครับรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ
One News ตรงไปตรงมา